สวัสดีค่ะ มิตรรักแฟนบอลทุกท่านทีเด็ดบอลเต็งวันนี้เอลเซ่พบกับเกตาเฟ่แข่งเวลาตีสามตรง เจ้าบ้านคะเอลเซ่ผลงาน ห้า นัดหลังสุด พวกเขาทำผลงานไว้ที่ชนะ สี่ และเสมอไป หนึ่ง สูง สี่ ครั้งต่ำ หนึ่ง ครั้ง ส่วนทางด้านทีมเยือนเกตาเฟ่ผลงาน ห้า นัดหลังสุดยังเก็บชัยชนะไม่ได้เลยนะคะ แพ้ไปถึง สี่ นัดติดต่อกันและเสมอ หนึ่ง นัด เอลเซ่คุ้มกำลังเฉยๆ แถมไร้ชัยจาก สิบเอ็ด เกมหลัง ซึ่งเป็นทีมเดียวที่ไร้ชัยในลีกและเฉลี่ยเสียถึง สองจุดสามหก ประตูต่อเกม เกมรับย่ำแย่เกมนี้คงแพ้ที่บ้าน เรทราคาเปิดออกมาให้เอลเช่เป็นฝ่ายต่อเสมอฟันธงนัดนี้วางบอลรองเกตาเฟ่รับทรัพย์และกินเต็มชัวร์ๆนะจ๊ะ